พอต่อไปว่าท่านไปคัดครูมาเนาะไม่รู้เป็นนาง
เก่งจ้า เหนือใคร ต้องขอชาวขอบจะได้ความเป็นเหนือใครจะได้ความเป็นหนึ่งนะคะย้ายฝาพร้อม สามสี่ เยอะเย้ยฟ้า หาดิ ได้ดิ ถึงสวรรค์
ค่ะขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนต่อไป โรงเรียนต่อไป ประเภทสุดท้ายนะคะสำหรับวัน อนุวิทยา
พร้อมไหมคะ
ไม้หักไปแล้ว
โอ้ เป็นเป็นเพลงบังคับ
นะคะของรถยนต์โตโยต้าหนึ่งคันไฟคุณหมอหรือคุณครูมีครบตัวเองนะคะเพื่อเตรียมตัวน่าลุ้นมากๆเลยนะคะตอนบ่ายแต่ในส่วนของกิจกรรม ค่ะเรียนเชิญคุณครูทุกท่านสวัสดีด้วยกันนะคะ
นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอภิปูชิ สุปฏิปันเนวิสุงวิสุงรักขณะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
มาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
มิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ รัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติ อิทิตังปะติตังโต อายุวันโนสุขัง ธรรมสมาหิโต อานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะมา
ในโอกาสวันครู วันที่ สิบหก มกราคม ครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภูมิภาค กรมส่งเสริมการและประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นเครื่องค้ำจุนความคิดและการกระทำดำรงตนอยู่ในระบอบประชาธิปไตย คำปฏิญาณตามตนตามข้าพเจ้า ข้อหนึ่ง และอบรมศีล
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันคุณครูคำนี้มีความหมาย อันหลากหลายคำพูดจะกล่าวอย่างไร คือผู้ให้ทรัพย์วิชา น่าเคารพ คือผู้ซึ่งอบรมให้ทำดี มี
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผม
ครูสร้างความสามัคคีระหว่างครูมอบความรู้เสริมสร้างบุคลากรเสริมสร้างบุคคลเสริมสร้างเยาวชนของเทศบาลให้เจริญก้าวหน้ามีอนาคตที่ดีนั่นคือจรรยาบรรณและจริยธรรมของท่านนะคะที่ท่านได้มอบให้กับเด็กๆภายในเขตเทศบาลเพราะฉะนั้นก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านใช้ความสามารถของท่านใช้จรรยาบรรณของท่านเสริมสร้างเยาวชนของที่ท่านเคารพ โปรดดลบันดาล
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะผู้บริหาร ค่ะเรียงตามลำดับเลยนะคะต่อไปเป็นโรงเรียนเทศบาลสองค่ะ ติดกล้องหรือเปล่าคะหรือว่าโรงเรียนเทศบาลสี่ค่ะลำดับต่อไปค่ะคุณครู
ตถาลาสสังฆโหอนาคุลังอารติวิรติปาปามัจจปะมัจจริยันจะอริยสัจจานทานสนังนิพพานสัจจิกิริยานจะเอตัมมังคลังสังฆาสนกัมปฏิอโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตันติสานิกันเต มังคลมุตตมันติยังกินชีวิตังอิทวาหุลั มาสังเกสุวายัง ปณิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยภุกลาอัตสตังทายัมปฏิโป ปิสังเกรัตนังสิงอติเตยพรัมมเมตังวิหารังอิตมาหุติติมิจิปฏิปา ปฏิวาหาติสาคลังเอวะเมวังปฏิตังตุมหัง ทิปเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถา
สการ ข้าขอ อภิวาทนาการ กราบคุณอดุล รูปหัน สิ่งสมอุดมคติประพฤติ นรยึนละคองทัน ครูชี้วิถี พระ สอน ให้เรื่องและเปลืองปริวิชา นาคการสถาพร ท่านแจ้งแสดงนิติภวร ดานุยนยุบลสาร โอบเอื้อและเกือคุณาวิจิตร ทานุสิทธินิรันดร์การ ไปเพื่อก็เพื่อดารุณชาญ สัน บาปบุญก็สุนทราแถลง ธุระแจงประจักษ์คัน เพื่อสิทธิสริตคติจรัน มารึกคำ ด้วยสัตสะพะกมารนัง
ทุกทุกด้าน รวมทั้งมีทักษะชีวิตและทักษะที่จำเป็นในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยการ
ได้มา ประกอบพิธีบูชาปรบมือเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กับคุณครูอาวุโสในประจำ รางวัลครูผู้สอนดีเด่นระดับจังหวัด นางจิตติมาไซกา ครูภาษาไทยโรงเรียนบ้านคลอง สิบสอง ค่ะ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์ไพเลศ ครูอาวุโสของเทศบาลเมืองปราจีนบุรีในปีนี้ครับ ในทัศนะของคุณครูเองอยากจะได้ของขวัญอะไรจากนายกรัฐมนตรีครับผม
แต่ถ้าพูดถึงของขวัญให้กับคณะครูเราเนี่ย ถ้าพูดถึง ตามที่รัฐบาลบอกว่าแจ้งว่าจะปรับโครงสร้างของ เงินเดือนซึ่งเราไม่ได้ปรับมานานแล้วเนี่ย ให้กับครูที่บรรจุใหม่ หรือข้าราชการเพิ่งบรรจุเนี่ยเพื่อให้รายได้ของครูเราเนี่ย ทันกับเศรษฐกิจเศรษฐกิจของประเทศเรา อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะให้รัฐบาลได้ดูแล ครูเกษียณอายุที่ ที่เกษียณไปแล้วเพราะว่า ท่านเหล่านี้เนี่ยเงินเดือนน้อย แล้วก็ค่าใช้จ่ายของยุคเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยมันไม่มันไม่สมมันไม่เหมาะสมกับรายได้ของครูข้าราชการเรา ก็ฝาก รัฐบาล ได้ช่วยดูแลตรงนี้ด้วยครับ
ครับเรื่องหนี้
ขอบคุณมากครับ
เรื่องหนี้สินครูแล้วครับ เห็นว่ายังไงบ้าง
เออ
ยังจะปรับอะไร
หนี้สินครู เอ่อมันครูหลายๆท่านที่โดยเฉพาะคุณครูที่มีภาระ เกี่ยวกับการดูแล ลูก ที่จะต้องศึกษา มันเหมือนกับเราเอาเงิน ในอนาคตมาดูแลลูกหลานให้มีการศึกษาที่ดีก็ อยากจะให้พิจารณาว่า เอ่อเรื่องของดอกเบี้ย เรื่องของการ ทำยังไงให้ครูสามารถผ่อนชำระ ให้เขาอยู่ได้ ในสังคม แล้วก็อยู่ได้อย่างมีความสุข ไม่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 ต้องมีความทุกข์นะครับ สวัสดิการครูหลายๆอย่างมัน มันออกมาไม่ตรงตามที่ที่ ที่สมควรจะได้ ก็ก็ก็ฝากรัฐบาลไว้ไว้ไว้ด้วยครับ
เป็นครูมากี่ปีแล้วครับผม
ปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
คะในความเป็นครูอะค่ะ
ครับก็ครูก็เป็นผู้สอน ใน สาขาวิชาต่างๆนะครับใน ผมก็เป็นครูสอนวิชาชีพซึ่งอนาคตนักเรียนนักศึกษาก็จะไปประกอบอาชีพก็มีความภาคภูมิใจที่เห็นเด็กนักเรียนนักศึกษา มีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็เจริญงอกงามในหน้าที่การงานครับครับขอบคุณครับ
อยากได้อะไรจากรัฐบาลคะ
อ๋ออยากได้อะไรจากรัฐบาลก็ ในเรื่องของ การชีวิตคุณภาพชีวิตครูในเรื่องปัญหาต่างๆในการดำรงชีวิตแล้วก็ในเรื่องภารกิจกิจการการงานต่างๆครับแล้วก็ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนเครื่องมืออุปกรณ์ที่ให้ครูได้ใช้สอนนักเรียนนักศึกษาครับครับ
มีความคิดเห็นเรื่องหนี้สินของครูยังไงคะอยากให้รัฐบาลช่วยยังไงคะ
หนี้สินครูครับก็ ก็มีหลายวิธีการคิดนะครับก็ ก็อยู่ที่ครูด้วยในการที่จะปฏิบัติตนให้ ไม่เกิดหนี้แล้วก็ดูแลตัวเองครอบครัวแล้วก็ ประกอบอาชีพอื่นๆที่ ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมในการดำรงชีวิตก็ประหยัดแล้วก็ ทุ่มเทในการเรียนการสอนแล้วก็ดูแลครอบครัว
โอเคค่ะ ชื่อคุณครูอะไรคะ
วิชัยชื่นชาติครับรองผู้อำนวยการเทคนิคปราจีนบุรี
โอเคขอบคุณค่ะวันนี้ได้รางวัลอะไรคะ
รางวัลผู้บริหารดีศรีอาชีวะครับผม
อยากให้รัฐบาลนะคะส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการครูค่ะแล้วก็ ช่วยเรื่องของสวัสดิการให้ครูได้มีสวัสดิการที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ เรื่องของ การ ช่วยเรื่องภาระหนี้สินครูค่ะให้ให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแล้วก็ ให้ได้ผลตามที่ทางรัฐบาลได้วางรูปแบบไว้อะค่ะ
ใช้หนี้ให้ ใช้หนี้ให้ครู ลดดอกเบี้ย
ลดดอกเบี้ยให้กับครูค่ะ
คุณครูอะไรคะคุณครูอะไรคะ
นางสาวนิธินันท์ชำนิค่ะครูกศนตำบลโพงามสกรอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี
มีความภาคภูมิใจในความเป็นครูยังไงบ้างคะ
ค่ะก็มีความภาคภูมิใจคือได้เป็นส่วนหนึ่งในการก็คือช่วยผลักดันสิทธิ์นะคะก็คือสิทธิ์ที่สอนอยู่เป็นสิทธิ์นอกระบบค่ะก็คือเขาหลุดจากในระบบมาแล้วก็เป็นส่วนผลักดันในการขับเคลื่อนเขาให้เขาไปสู่ฝันได้ค่ะ
ใจในความเป็นครูยังไงบ้างคะ
ค่ะโดยโดยส่วนตัวนะคะก็คือตอนแรกค่ะหนูเป็นครูเอกชนแล้วก็มาสอบรับราชการได้บรรจุเป็นของสกรอำเภอบ้านสร้างค่ะสกรก็คือเป็นกศนเดิมค่ะ ค่ะก็รู้สึกภูมิใจตรงที่โรงเรียนในระบบอะค่ะจะมีนักศึกษาที่ค่อนข้างที่จะพร้อมแต่พอได้มาอยู่กศนค่ะก็จะพบว่านักศึกษาค่ะต่างจากในระบบทำให้เราต้องทุ่มเทแล้วก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนานักศึกษาค่ะให้เป็นคนดีของสังคมและพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วอยากได้อะไรจากรัฐบาลคะ
อยากอยาก
ว่าที่ร้อยต
การสวัสดิการในการดูแลนักเรียนให้ทั่วถึงค่ะ เพราะว่านักศึกษาบางคนอายุมากกว่าเกณฑ์ที่จะได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลค่ะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนักศึกษาโดยของกศนค่ะ ก็จะอายุมากทำให้ขาดการได้รับสวัสดิการต่างๆ ที่ทางรัฐได้อุดหนุนนะคะ
แล้วมีความคิดเห็นเรื่องหนี้สินครูเป็นไงบ้างคะ
รางวัลครูดีศูนย์อาชีวศึกษา
ก็
นายศักดาทองอ่อนวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี
ในโดยส่วนตัวก็คือบางอย่างค่ะก็จะมีกรอบในการเบิกจ่ายทำให้ข้าราชการครูอะค่ะ ต้องสำรองเงินส่วนตัว
ว่าที่ร้อยตรีสุธีเจริญเศรษฐ์
ที่จะทำให้ไปราชการหรือว่า
วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี
ในเรื่องการดำเนินการต่างๆทำให้สภาพคล่องทางการเงินนะคะขาดขาดสภาพคล่องค่ะ
นางสาวมัณฑนาชัยบ้านสุข
จึงทำให้ปัญหาของครูอะค่ะมี
วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี
เกิดปัญหาหนี้สินเกิดขึ้นนะคะ
อยากให้รัฐบาลช่วยไหมคะ
ค่ะก็อยากจะให้เปิดกรอบในการดำเนินการเบิกจ่ายให้
นายวีรพันธ์เตียเจริญกิจ
ให้กว้างขึ้นนะคะเพราะว่าบางที
วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี
ข้าราชการไม่สามารถที่จะสำรองจ่ายในทุกๆอย่างได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
นางสาวพิมลพันธ์พิมพ์สิริ
โอเคชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อคุณครูเกศภารดาเสียงเอกค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี
จากสกรอำเภอ